สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับแล้วก็ชาวเพจ Facebook นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้จะพามาชม ดีแม็ก นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ เราขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ทั้งสองคันเลย ทั้งสองคันเลย สองแสนห้าหมื่น นะครับ แต่ไม่ได้ติดเครื่องให้ชมกันนะครับ ก็มาดูเอาเองนะครับเครื่องอะไรก็มาดูเอาเองนะครับ ก็เราจะให้ดูภาพโดยรวมไปก่อนนะครับ นี่ครับ ก็กระบะสวยๆ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สวยๆเลยครับ ทั้งสองคันนะครับคันโน้นก็ สองแสนห้าหมื่น ครับนี่ภายในนะครับ กระจกธรรมดา กระจกธรรมดานะครับ เอวิทยุ ภายในใช้ได้เลย สวยเลยครับ มาชมอีกคันนี่ครับ คันนี้ เอาไปวิ่งงานได้เลยนะครับ สวยๆครับ คันละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ที่ร้านป๋าดำนะครับช่างดำ ภายในนะครับ จกธรรมดาเหมือนเดิมครับเหมือนกัน เอ่อ เอวิทยุนะครับ เดี๋ยวให้ชมเครื่องครับ แต่ไม่มีกุญแจนะครับ พอดีป๋าแกไม่ยังไม่ว่างนะครับยังไม่ว่าง จะจะให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ ใครสนใจก็มาดูได้เลยนะครับ ที่ร้านช่างดำ นี่ครับ ให้ดูอย่างเดียวนะครับ กุญแจยังไม่ได้เอามานะครับ ก็สะอาดครับ ทำความสะอาดได้ดีมาก มาดูคันนี้ ก็แห้งดีนะครับ แห้งดี น่าจะเปิดแล้วนะครับ โอ้โห ก็สวยครับ เดี๋ยวดูคันนี้มีกุญแจหรือเปล่า อ๋อ ไม่มีนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ต่อรองได้นะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ที่ร้านช่างดำนะครับ มีอยู่สองคันครับ สองคันนี่ อ่ะ ฝากติดตามนะครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ต่อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าก็รถเก่าๆถูกๆนะครับ สวัสดีครับผม